สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Street Bob ค่ะ คันนี้สเปคใหม่แล้วนะคะ เป็น FXBBS นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ CUBIC ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ไมล์ค่ะสำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า สเปค MLY ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อซี่ลวดนะคะ แต่จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ CUBIC แล้วนะคะ ก็จะเป็นรหัสใหม่แล้วค่ะ FXBBS นะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานค่ะ ซึ่งไม่ใช่ดำเงาธรรมดาค่ะ ด้านข้างของถังน้ำมันของเขานะคะ จะตัดกับสีส้มค่ะ ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ Harley Davidson ค่ะ มีคำว่า Harley Davidson หมายเลขหนึ่ง ดาวเจ็ดดวงนะคะ ซึ่งสีนี้เป็นสียอดฮิตที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น BASSANI ไม่ใช่ BASSANI ธรรมดานะคะ เป็น BASSANI ตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Anniversary Edition ค่ะ เป็นตัวหายากเลยนะคะ แล้วก็กรองค่ะ คันนี้กรองเป็น Arlen Ness นะคะ ชุดโม่งค่ะ Memphis Shade นะคะ เบาะ Saddleman SDC นะคะ ตุ๊กตาค่ะ บวกกับแฮนด์สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะ นั่งขี่หลังตรงสบายๆเลยค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HART Luck Made in ยู เอส เอ มือเบรกคลัตช์นะคะ เป็นของ FLO ค่ะ จะมีโลโก้ FLO ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED Cash Bar นะคะ เป็น Cash Bar สุดฮอตฮิตของตอนนี้เลยค่ะ เป็น Cash Bar Club Style การ์ด Oil Cooler เป็นของ HD นะคะ พักเท้าคนขับค่ะ เป็น Club Style เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนหรือว่า แคชบาร์หลังนะคะ ใช้ได้ก็คือเป็น แคชบาร์หลังด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นของ RUNSTOCK นะคะ BALANCE โช้คค่ะ ใส่มาเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้ากลมโต LED ค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ Street Bob มีปัญหาเรื่องเบรก คันนี้เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยค่ะ จานเบรกใหญ่นะคะ เป็นของ HD นะคะ คันเกียร์ค่ะ สายฟ้า THAR⚡SHIN นะคะ จะมีโลโก้ THAR⚡SHIN ค่ะ อยู่ตรงปลายนะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะ ลวดลายเดียวกันนะคะ ถังน้ำมันทั้งสองด้าน สีสวยมากนะคะ สีไม่มีตำหนิเลยนะคะ ฝาถังน้ำมัน pop-up เป็นของ HD ค่ะ สีดำนะคะ หล่อๆเลยนะคะสำหรับวัยรุ่น Club Style ดำส้มคันนี้นะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนนะคะจะมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะ อยู่มุมบนด้านซ้ายมือของคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ